คงจะได้ดีกว่าเดิม แต่ที่ผ่านมานะครับ ที่ดีก็มีนะครับ ขึ้นมา เอาจากประชาชนนี่แหละครับ เอาเข้าไปอีกเที่ยวนี้
นะครับ ที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะทำงานที่มาสำหรับท่านดร.กนกคุ้นตาครับ
อย่างดีแล้วเมื่อไม่พอใจก็คว่ำ เรากำลังทานข้าวกันอยู่ดีๆประเทศเรานี่กำลังจะเดินไปข้างหน้า ผมอายุ76 ปีแล้วนะครับ
ประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญนะอันนี้ผมเห็นดีด้วยเลยเสียงจากประชาชน ว่าประชาชนต้องการแก้ไขรัฐจะต้อง เกี่ยวข้องกับการได้มาซึ่งผู้นำ มาใหม่เพราะสสรเที่ยวที่แล้วผมว่าไม่เข้าท่าแล้วปรากฏว่าเข้าข้าง นายกที่มาจากการแก้ไขปรับปรุง อย่างรวดเร็ว นะครับอย่างรวดเร็วควรจะมีคณะกรรมการสสรร่าง รัฐธรรมนูญ เป็นนายกเลือกหรือยังไง ซึ่งท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านไม่ได้อยู่ได้ไหมครับท่านมีชัยเที่ยวที่แล้ว ซึ่งมีสสทั้ง500ไม่มี คณะทำงานที่จะไปทำประชามติขอให้เพิ่ม มีวุฒิสภาเข้ามาเกี่ยวข้องครับ และ
ที่สุดแล้วยัง ถ้าปฏิบัติยังไม่ปฏิบัติ เรื่องการศึกษาก็เช่นเดียวกัน การศึกษานี่จริงๆแล้วเรามีปัญหาประถม มัธยมแม้แต่อุดมศึกษาคุณภาพของสถาบันน่ะนี่พูดกันตรงไปตรงมาเลยนะฉะนั้นรัฐธรรมนูญมันต้องเขียนกติกาขึ้นมาเพื่อคุ้มครองหรือพัฒนาแต่อย่างน้อย ก็ ให้นำไปประกอบมันทำให้เราอยู่ดีกินดีปากท้องมันก็สมบูรณ์อยู่แล้ว เราก็ อาจจะบอกว่าเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับเดิมแต่เราต้องตื่นตัวในเรื่องสำคัญเลยครับเราต้องตื่นตัวเพราะว่ากติกาเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญในการที่ทำให้พี่น้องเนี่ยอยู่ดีกินดีมีสุขและมีความปลอดภัยในชีวิต
ที่ได้มารับฟังเสียงพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์นะครับหรือถ้าท่านเคยพี่น้องชาวสกลนี ว่าย่านเผด็จการโหวตโนกันจังหวัดสกลนครนี่บ่เอารัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมเชื่อหลายๆนะครับเพราะว่าทุกหาเนี่ยในฐานะที่เราเป็นคณะกรรมการเพื่อพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการทำประชามติ การทำประชามติครั้งนี้เนี่ยก็ต้องรับฟังความเห็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้มากที่สุดให้หลายที่สุด
ประชาชนที่เขามาร่วมกิจกรรมนะคะก็มาจากหลายภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรพ่อค้าก็คือว่าวันนี้เรามีการมารับฟังความคิดเห็นประชาชนในการหาแนวทางเพื่อการ แนวทางในการทำประชามติการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ ค่ะเนื่องจากในวันนี้นะคะประชาชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะก็มาจากหลายภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรพ่อค้าประชาชนข้าราชการผู้สูงอายุเยาวชนในภาคส่วนราชการท้องถิ่นท้องที่นะคะก็มากันครบเลยดังนั้นจากการรับฟังเสียงของประชาชนนะคะเราก็เห็นว่านะคะภายใต้รัฐธรรมนูญ ฉบับนี้นะคะปี 2560 เนี่ยประชาชนก็ยังเผชิญกับปัญหาในทุกๆด้านนะคะอย่างเกษตรกรเองนะคะเรื่อง ราคาผลผลิตนะคะที่เกษตรกรบ่นราคาปัจจัยการผลิตสูงนะคะราคาผลผลิตที่กำหนดไม่ได้นี่คือปัญหาของเกษตรกรซึ่งมันก็สะท้อนว่าภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เกษตรกรเองก็ต้องการที่จะเปลี่ยนต้องการที่จะแก้ไขนะคะแม้แต่ในเรื่องของผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุก็สะท้อนนะคะในเรื่องของความมั่นคงคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุถ้ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะจะตอบโจทย์ผู้สูงอายุซึ่งในอนาคตเนี่ยสังคมเราจะเป็นสังคมผู้สูงอายุถ้ามันตอบโจทย์ได้มากกว่านี้ก็คงจะดีนะคะในมุมของด้านการศึกษาก็มีการพูดถึงความเหลื่อมล้ำนะคะสถานศึกษาต่างๆเนี่ยเราไม่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้คุ้มครองไม่ได้ประกันว่าสถานศึกษาเนี่ยจะได้รับการพัฒนาให้ตอบโจทย์คนในพื้นที่ดังนั้นก็คงจะดีไม่น้อยนะคะถ้าเกิดรัฐธรรมนูญมีข้อบังคับในเรื่องของการพัฒนาสถานศึกษาในชนบทนะคะให้มีคุณภาพเท่าเทียมกับในสังคมเมืองค่ะ
ผมมาวันนี้ในนามประธานคณะทำงานรับฟังความเห็นประชาชนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็เลือกเอา สกลนครและวานรนิวาสถือว่าเป็นเขตชนบท ก็คือว่า รับฟังความเห็นประชาชนทั่วไปด้วยในภาคอีสาน แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราเน้นไปทาง พี่น้องประชาชนในเขตชนบทนี่แหละว่าจะมีความเห็นอย่างไรต่อการแก้ไขหรือการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นะครับ วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากสส.สกุณาสารนันท์นะครับ ได้ช่วยประสานให้ แล้วก็เราก็ได้สอบถามความเห็นประเด็นที่สำคัญก็คือว่า เราถามว่านะครับคำถามที่สำคัญก็คือว่าถ้าจะมีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยท่านเห็นว่า ควรจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ท่านก็ตอบว่าเห็น แต่ว่าประเด็นที่เราถามก่อนหน้านั้นก็คือว่า แล้วท่านเห็นว่ามีปัญหาอะไรกระทบกับท่านนะครับ ให้ท่าน พูดถึงความสัมพันธ์ ก็จะเป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องสิทธิในการรักษา การรักษาพยาบาลบ้างนะครับ สิทธิในการรับการดูแลในเรื่องอื่นๆบ้างนะครับ ความยุติธรรมบ้าง และนอกจากนั้นเนี่ยการทำมาหากินก็เป็นประเด็นสำคัญ เขาก็พูดถึงว่าเรื่อง ปัญหาเรื่องการรับการดูแลคล้ายๆว่าเรื่องราคาพืชผลแล้วเน้นไปเรื่อง ปุ๋ยนะครับ ปัจจัยการผลิตซึ่งมันแพงมากนะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้แม้ว่าจะไม่อยู่ในรัฐธรรมนูญแต่ว่ามันเป็นโครงสร้างที่ว่าเป็นปัญหาของประชาชนที่เขาสะท้อนมา แล้วที่สำคัญอีกเรื่องก็คือว่า เรื่องของ การกระจายอำนาจก็คือว่าการที่เขามีสิทธิ์ที่จะมีการได้รับการปกครองตนเองอะไรพวกนี้ซึ่ง ไม่ได้รับงบประมาณนะครับ มีแต่การกระจายอำนาจออกไปแต่เงินไม่กระจายไปด้วยเป็นปัญหานะปัญหาที่พบที่วานรนิวาสปัญหาสำคัญก็คือเหมืองแร่โทแปสนะครับ โพแทสเนี่ยเขาเห็นกันว่าเขาไม่เห็นด้วยกันเลยที่นี่ แต่ปัญหาก็คือว่าไม่รู้จะตัดสินยังไง เพราะคนที่ตัดสินเนี่ยไม่ใช่เป็นเขา ทีนี้หลักการตรงนี้เราก็ได้อธิบายว่าถ้าเป็นรัฐธรรมนูญเนี่ยถามมันเกี่ยวไง มันจะเป็นคนกำหนดรัฐธรรมนูญจะเป็นคนกำหนดว่าสิทธิของ ชาววานรนิวาสในการที่จะไม่เอาเหมือง โพแทสเนี่ย มีแค่ไหนแล้วก็วิธีการจะทำไงรัฐธรรมนูญจะเป็นคนกำหนดว่าจะต้องมีการทำประชามติไหมคือเราต้องฟังความเห็นโดยรวมนะครับ
ผมกนกวงศ์ตระหง่านเป็นวิทยากร รับเชิญมาช่วยรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในวันนี้นะครับ ผลของการรับฟังนะครับผมคิดว่าเบื้องต้นที่สุดเนี่ยก็คือ ความกระตือรือร้นของพี่น้องประชาชนต่อ รัฐธรรมนูญใหม่ที่จะเกิดขึ้นซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก แสดงว่าประชาชนเนี่ยตื่นตัวในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากก็คือว่า พี่น้องประชาชนพูดตรงกันนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน ปัญหาของพี่น้องประชาชนที่สำคัญเรื่องแรกเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของความยากจน นะครับเรื่องของการสร้างรายได้ พี่น้องประชาชนถามว่าเมื่อได้รัฐธรรมนูญใหม่แล้วเนี่ยความยากจนจะหมดไหม จะสร้างรายได้ใหม่เพิ่มขึ้นได้อย่างไรนะครับ เรื่องที่สองก็คือว่าปัญหา โรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุคนพิการ ที่ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพได้ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นความหวัง ประชาชนก็ถามตรงๆนะครับว่าร่างรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยประชาชนจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วพยาบาลยิ้มให้การดูแลดีรักษาและหายได้ไหมนะครับ เรื่องที่สามก็คือเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาของลูกหลานของเขาว่าทำอย่างไรที่จบแล้วเนี่ย มีงานทำมีรายได้ช่วยตัวเองได้ไม่เป็นภาระกับพ่อแม่ผู้ปกครองต่อไป ก็คือเช่นเดียวกันร่างรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยจะได้สิ่งนี้ไหม ประการที่ 4 ที่เป็นเรื่องสำคัญของพื้นที่นี้ก็คือเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหมืองแร่โพแทส พี่น้องประชาชนอยากเห็น ว่าการใช้ทรัพยากรธรรมชาติต้องผ่าน ความเห็นชอบของประชาชนในพื้นที่อันนั้นก่อน เพราะพวกเขาเดือดร้อนจากการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้นะครับ แล้วก็ประการที่ 5ที่สำคัญก็คือว่าเรื่องยาเสพติด นะครับ เป็นปัญหาใหญ่ของพี่น้องประชาชนในชนบท รัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะแก้ปัญหายาเสพติดอย่างไร แล้วก็เรื่องที่ 6 นะครับก็คือประชาชนอยากเห็นความสัมพันธ์ ระหว่างข้าราชการกับประชาชนพูดง่ายๆก็คือข้าราชการ ผู้ถืออำนาจรัฐนั้นเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ ต่อประชาชน อย่างดีนะครับไม่ใช่มีลักษณะเป็นเจ้านายลูกน้องแต่มีลักษณะที่ให้เกียรตินะครับให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะทำเรื่องนี้อย่างไร แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญประการที่ 7 ก็คือว่า รัฐธรรมนูญที่มาจากที่จะมีใหม่เนี้ย จะทำให้ได้นายกรัฐมนตรีที่มาจากประชาชนได้อย่างไร